โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับพี่จะมาทำ challenge สุ่มตัวลงด่าน Nightmare นะครับแต่ถ้าเราสุ่มตัวเฉยๆเนี่ยพี่ก็คิดว่ามันน่าจะ easy เกินไปไง <laughs> เออนะครับพี่ก็เลยเพิ่มกฎอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าพี่ไม่ผ่านนะครับพี่จะต้องเสีย Green Camera นะครับให้กับใครก็ได้นะเออก็คือแบบ trade ให้กับใครก็ได้นะครับใน Trading Plaza หนึ่งตัวนั่นเองเนาะก็บอกเลยว่ามันก็จะช่วยเพิ่มความท้าทายไปอีกนะครับอืมโอ้โหบอกเลยถ้าไม่ผ่านนี่เสีย Green รัวๆแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของพี่นะครับเพราะว่าพี่มี Green สิบกว่าตัวเลยนะ <laughs> คลิปนี้ก็ขอเป็น Green กันละกันนะครับ คลิปหน้าถ้าทุกคนอยากให้เสียตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะเออแบบให้ตัว Godly อย่างนี้ก็โหแพงอยู่นะ แต่ถ้าไม่ผ่านนี่คือเสีย Godly ที่แพงนะครับ ก็ถ้าใครพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครับไปโอเคฮะทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับวงล้อที่พี่สร้างมานะซึ่งบอกเลยว่ามี unit ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ตัวนะอันนี้คือไม่รวมไอ้นั่นนะครับไม่รวมตัวอัปเกรด Titan Drillman นะบอกเลยว่าค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะหนึ่งร้อยสามสิบสี่ตัวนี้พี่ไม่รู้เลยนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะแล้วก็จะได้ตัวดีหรือเปล่านะครับแต่ก็ขอตัวดีๆหน่อยละกันเอออย่างน้อยก็ขอตัวฟาร์มตังสักตัวนึงอ่ะ <laughs> ไม่ใช่พี่บอกว่าขอตัวฟาร์มตังสักตัวนึงก็ได้นะครับแล้วก็ตัว ดี เอส ตัวหนึ่งก็น่าจะชิลเลยนะโอเคนะครับเพื่อการเสียเวลามาเริ่มสุ่มตัวแรกกันเลยดีกว่าครับไปไหนดูซิขอตัวดีๆนะครับตัวแรกของเราอืมนี่ก็เป็น อี พี แรกด้วยใช่ไหมเออ อี พี แรกมันต้องได้ดีหรือเปล่า Speaker เหรอ Speaker Last ที วี Man Speaker Last ที วี Man อ๋อตัว Legendary อ่ะอ่ะได้อยู่นะครับตัวนี้ได้อยู่เดี๋ยวพี่อ่าขอดูแป๊บนึงนะพี่มีเปล่าวะพี่ขอดูสักแป๊บนึงนะโอเคพี่มีเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวนะอ่า ที วี Man ใช่ไหมอุ้ยพี่ไม่มีแน่เลยวะไม่มีตัว Legendary เลยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเยื้องบนอ่าตัวไหนวะเนี่ยไม่มีจริงด้วยอย่าว่าพี่ต้องไปสุ่มละอย่างเงี้ย
ไม่มีจริงด้วยอย่าว่าพี่ต้องไปสุ่มละอย่างเงี้ย
เออถ้าไม่ไปสุ่มก็เดี๋ยวเราไปซื้อกันดีกว่านะครับเดี๋ยวไปขอดูในตู้กันละกันนะครับเผื่อมีอ่ามีไหมเนี่ยตรงนี้ไม่มีแฮะไม่มีนะเอออย่างนั้นเดี๋ยวพี่ขอไปซื้อที่ตลาดกันละกันน่าจะมีขายอยู่นะครับเป็นตัว Legendary นะราคาไม่น่าจะเกินสิบเจมมั้งพี่ว่าราคาไม่น่าจะเกินสิบเจมนะถ้าเกินสิบเจมนี่น่าโอ้โหก็หมดเยอะเหมือนกันนะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับมาจะเจอไหมเนี่ยเซิร์ฟแรกเลยนะครับไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอหรือเปล่าขอหน่อยละกันนะขอแบบสักห้า gem ได้ไหมเพื่อนมันจะมีขายหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับอ่า ไม่มีนะเซิร์ฟนี้ อ๋อ นี่ อ่า นี่ไง เจอละนะครับ Speaker Large ที วี Man โอ้โห สิบเก้า gem เลยเหรอ อ่า ซื้อมาก็ได้ <laughs> สิบเก้า gem ก็ สิบเก้า gem นะครับ อื้อหือ โคตรแพงนะครับ ไหนขอดูหน่อยสิว่า ดี พี เอส มันดีหรือเปล่านะ อ่า อยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะ นี่นะครับ ดี พี เอส สามพัน หรอ ค่าวาง ห้าร้อย ก็เป็นตัวต้นเกมให้เราได้อยู่นะ เออ นะครับ ถือว่าดีอยู่ เอ้ย พี่ก็มีนี่หว่า <laughs> เอ้า กูก็มีนี่หว่า โอ้ มองไม่เห็นตอนแรกนะครับ โอ้ เสีย สิบเก้า เพชรฟรีๆ ไม่เป็นไรนะ สิบเก้า gem ค่อยหาไม่ได้นะครับ มา ตัวแรกผ่านไปแล้วนะครับ ตัวที่สอง ไปเลย ขอตัวดีๆ ตึ๊ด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  ได้ตัวต้นเกมมาละ ขอตัว ดี พี เอส late game หน่อย ปึ๊บ เอ้ย อ่า ได้ตัวฟาร์มตังนะครับ Speaker Woman Road Farm นะครับ เอ้ย ถือว่าดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่ดูแป๊บนึงนะ Road Farm ใช่ไหม Road Farm เป็นตัวระดับ rare นะครับ ไหนดูซิ Road Farm อ่า นี่ไง เอ้ย ถือว่าดีเหลือเนี่ย เออ สองตัว มีตัวต้นเกม มีตัวฟาร์มตังแล้ว อ่ะ ทีนี้เหลือแค่ตัว ดี พี เอส อุ้ย จะได้ไหมเนี่ยตัว ดี พี เอส ของเรานะครับ มา ขอตัว ดี พี เอส late game กลางเกมหน่อย จะเจอหรือเปล่า ตืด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 โอไอโอเหรอ อุ้ย ไททันบันนี่เหรอ แอสโต โอ้โห ไททันบันนี่ โอเค ไททันบันนี่นะครับ อือหือ แป๊บนึงนะ ไททันบันนี่นี่ตัวไหนวะ ถ้าตัวนั้นพี่น่าจะมีอยู่นะ ไอ ดี นี้ อืม เดี๋ยวขอเลื่อนหาดูแป๊บนะ ต้องเป็นตัวสีแดงใช่ปะ อันนี้มันเอกลันเชอร์นะครับ อ่ะ นี่ไง ไททันบันนี่คาเมล่านะครับ อุ้ย โอเค เราได้ตัว ดี พี เอส มาแล้วนะ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ไททันบันนี่เนี่ย ถือว่าไม่แย่นะ ไม่แย่ เฮ้ย ครั้งนี้ถือว่าไม่แย่นะ <laughs> เป็นการลงครั้งแรกที่ไม่แย่เลยนะ ดวงพี่ถือว่าดีในระดับหนึ่งอยู่นะ <laughs> เออ ถือว่าแบบดีอยู่ในระดับหนึ่งอยู่นะครับ อ่ะ ตัวที่สามผ่านไปนะครับ ตัวที่สี่มา จะได้ตัวอะไรเอ่ย ตัวที่สี่นะครับ ขอตัวดีๆหน่อย ลูกพ่อจัดมา ดีเจ ทีวีมง ทีวีแมน อะไรเงี้ย อะไรอ่ะ ฮะ ตัวอะไรอ่ะ บาเรียคาเมล่า อ๋อ Scientist ที วี Man อ่า โอเค ก็ว่าอยู่ตัวอะไร <laughs> Scientist ที วี Man นะครับ อืม ตัวนี้พี่มีนะ เออ ขอแบบ แอสตง แอสโต อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็มา ตัวสุดท้าย แอสโตเถอะ ตืดตืดตืด แอสโตไปก็ไฮเปอร์ก็ได้ สักตัว อุ้ย อะไรวะเนี่ย นินจาเหรอ นินจาคาเมล่า ตัวไหนวะ <laughs> นินจาเหรอ อ๋อ คิริโตะหรือเปล่านะครับ ใช่พี่คิริโตะของเราหรือเปล่า จา อ่า นี่ไง มีพอดีนะครับ โอ้โห ดี พี เอส สองพัน เป็นตัวต้นเกมอีกแล้วนะครับ เราได้ตัวต้นเกมมาสองตัวแล้วนะ แล้วก็ได้ตัว ดี พี เอส มาตัวหนึ่ง ตัวความตังตัวหนึ่ง แล้วก็ตัว เอ่อ อ่า บล็อกทางตัวหนึ่ง อ่ะ ถือว่าใช้ได้อยู่ ตัวเนี้ย แลนติดนะครับ มันก็ barrier มันก็ใหญ่ดีอะ <laughs> เออ มันก็เยอะอยู่นะ สองแสนห้าหมื่น แต่พี่ว่าน่าจะเน้นที่ไททันบันนี่มากกว่านะครับ ก็ไปนะครับ เดี๋ยวพี่จะตัดเข้าไปในโหมด Nightmare เลยแล้วกันนะครับ Let's go
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับด่านเดิมของเราใน Toilet เอช คิว นะ ด่านนี้พี่ค่อนข้างจะชอบเล่นมากเลย โอเค อ่า แล้วเหมือนเขาจะปรับมาใหม่ด้วยนะ เออ ตอนนี้เหมือนอยู่ในโกดังอะไรสักอย่างนะครับ ก็วางนี่ก่อนเลยนะครับ พี่คิริโตะของเรา เอามาช่วยต้นเกมนะครับ ซึ่งก็ตาม step เรา ขอปิด auto skip ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ไหวนั่นเอง ตัวต้นเกมอะ เรามีตัวต้นเกมมาดูดิ ค่าวางไม่เกินพันสักตัวเลยนะครับ อืม อันนี้เกินครึ่งพันมานิดนึงนะครับ หกร้อย นะ เออ นอกนั้นก็คือตัวต้นเกมดีๆนี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปิด auto skip ไปก่อนอะ เออ ตอนช่วงแรกๆนะครับ ใช่ครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเจอกันประมาณสัก wave เก้า wave สิบ แล้วกันนะ ช่วงนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ นอกจาก อ่า ให้พี่คิโตะจัดการนะครับ แล้วก็ฟาร์มตังไปพลางๆนะ อุ๊ย ไหวไหมนะคิโตะคุง หลุดไปสองตัว อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ สองตัวก็สองตัวนะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ wave เจ็ดเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าหลุดไปเยอะมากๆนะครับ เราก็ขอวางสักตรงนี้แล้วกัน เออ ที่เหลือก็ปล่อยไปแล้วกัน อุ๊ย หลับ โอ้โห แย่แล้วทุกคน เอ้า หลับอีกแล้วนะครับ ยิงตัวนี้ก่อนได้ไหม ยิงตัวซองเก็ตก่อน เออ สวยๆ พวกนี้ครับป้อมน่าจะยังไม่แตกนะพี่ว่า แต่พี่วางตัวไว้ก่อนดีกว่า อ่ะ วางไว้ เออ วางกันไว้ก่อนนะครับ วางกันไว้ก่อน โอเค ตอนนี้ถือว่าได้อยู่นะ พี่ขอปิด auto skip สักครู่นะครับ โอ้โห ค่อนข้างจะยากเลยนะ เพราะว่าตัวฟาร์มตังเราก็มีก็จริงแหละ เออ แต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นอะ เออ แต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าฟาร์มจิ้นนะครับ อืม เพราะว่าพี่เคยจัดอันดับไว้แล้ว ตัวนี้ก็อยู่อันดับประมาณเท่าไหร่นะ รองสุดท้ายอะ รองบ๊วยแล้วกัน <laughs> ยังดีนะครับ ยังดีได้ตัวรองบ๊วยนะ โอ้โห ถ้าได้ตัวบ๊วยนี่ก็แย่หน่อยนะครับ อ่ะ ก็ระหว่างนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ให้พี่ใหญ่ไททันคาเมล่า ไททันคาเมล่าอะไร เออ ไททันบันนี่คาเมล่าของเรานะครับ จัดการไปนะ ก็พี่ว่าน่าจะเคลียร์ได้นะครับ ไม่น่าจะเป็นปัญหามากนะ เออ ระหว่างนี้เราก็นี่แหละ <laughs> ฟาร์มตังไปพลางๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าค่าอัปเกรดของพี่เขานี่ก็แพงใช้เรื่องนะครับ เออ แพงเอาเรื่องนะ ไม่ใช่ถูกๆนะครับ โอ้โห เลือดหกพัน แย่แล้วทุกคน อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ สามพันแล้ว สองพัน หนึ่งพัน ได้ไหมเนี่ย อุ๊ย หลุดไปแล้วนะครับ ตอนนี้หลุดไปแล้ว ได้อยู่ ได้อยู่ครับทุกคน ได้อยู่ ได้อยู่ ข้างหลังเรายังมีนะครับ พี่ลาสสปีกเกอร์อยู่ พี่สปีกเกอร์ลาสทีวีแมน เออ น่าจะได้อยู่นะครับ โอเค พี่ skip เลยแล้วกัน ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไร แล้วก็วางพี่ใหญ่ไททันอีกสักตัวหนึ่งสักตรงนี้ เออ วางอีกสักตัวหนึ่ง ไหวไหมเนี่ย เออ ได้อยู่ ได้ ได้อยู่ครับทุกคน ได้อยู่ ได้อยู่ อ่า โอเค ไม่หลุดครับ ไม่หลุด ไม่หลุด ได้อยู่ครับ ยังไงเลือดคูณสามช่วยกันตีสองตัว อ่า ไหวชิวครับ ไหวชิว ไหวชิว โอเค ระหว่างนี้ก็ฟาร์มตังยาวๆนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ wave สิบเจ็ด แล้วนะ อ่า แล้วเราก็อัพตัวตังตัวสุดท้ายไปเลยแล้วกันนะครับ พออย่างนี้แล้วก็วางตัวบันนี่เพิ่มแล้วกันนะ พี่ว่าวางแถวนี้น่าจะดีสุดนะ ณ ตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ใกล้ไปนะครับ อยู่ประมาณกลางๆนะ ระยะถือว่าดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะวางตัว อ่า ไว้ดักแล้วกัน พวก stun อะ เออ นะครับ วางตัวดัก stun ไว้สักตัวนี้ตรงนึงนะครับ ไหวไหมเนี่ย อ่า ข้างหลัง ข้างหลังน่าจะไหวอยู่นะ เออ น่าจะ โอ้โห เดี๋ยวนะ หลุดไปละตัวนึง อัปเกรดตัวนี้ก่อนเลย อัปเกรดตัวนี้ก็เลยนะครับ หลับยาว เออ ข้อเสียของ ไททันบันนี่เนี่ยเลยก็คือมันไม่มีการหลับนะครับ มันไม่มีการหลับนี่เลยก็เป็นข้อเสียหลักๆเลยนะ นะครับ ข้อเสียหลักๆเลย เพราะว่าการหลับนี่สำคัญมากเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยดูดิ ยิงไปโดน stun ไป ยิงไปโดน stun ไปนะครับ โอ้โห แต่ถ้าไม่หลับนี่ถือว่าดีมากเลย เออ ดี พี เอส ของเขาก็ สี่หมื่น กว่าๆใช่ไหม ถือว่าดีอยู่นะครับ แต่ข้อเสียคือเขาไม่กันหลับนั่นเอง อ่ะ เอาไป อ่า ตอนนี้นะครับ เรามี แอล อี แล้วนะ ก็สบายขึ้นมาอีกนิดนึง <laughs> สบายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อืม แต่ตังเราก็ได้น้อยเหมือนเดิมอ่ะ เพราะว่าเราได้ต่อ wave แค่เท่าไหร่เอง สามพันหกร้อย ใช่ไหม เอ้ย สามพัน นะครับ เราได้ต่อ wave แค่ สามพัน ถือว่าน้อยมากนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อัพตัวนี้ไปเลยแล้วกัน เออ ช่วยกัน ช่วยกัน คนละไม้คนละมือ อ่ะ โอเค น่าจะชิลแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ wave ยี่สิบเอ็ด นะครับ ใช้เวลาตั้ง สิบ นาทีเลยนะ เหลืออีกตั้งกี่ wave เนี่ย อีกตั้ง ยี่สิบเก้า wave นะครับ ก็น่าจะประหยัดเวลาได้นิดนึง อ่ะ น่าจะประมาณสัก ยี่สิบ กว่าๆนะครับ พี่ว่าไม่น่าจะเกินสัก สามสิบ นาทีหรอก ถ้าเราแบบไม่ปิด auto skip เยอะกว่านี้นะ เออ ถ้าเราแบบ auto skip ยาวๆ พี่ว่าน่าจะไม่เกิน สามสิบ นาทีหรอก เออ น่าจะ ยี่สิบ นาทีกว่าๆ น่าจะได้นะครับ แต่ตอนนี้คือแม่งหลับหมดเลย <laughs> หลับหมดเลย <laughs> อ่ะ โอเค ได้อยู่ อุ้ย โอเค เคลียร์เร็วขึ้นแล้วตอนนี้นะครับ เคลียร์เร็วขึ้นละ อ่า อัพตัวนี้ไปเลยนะครับ พี่จะเน้นอัพกระจายไปก่อนนะ ตอนนี้นะครับ อยากได้ขั้น เอ แอล อี ทุกตัวก่อนอ่ะ เออ นะครับ สามตัวเนี้ย ขอขั้น เอ แอล อี ทุกตัวก่อนละกันนะ เพราะว่าถ้าเราได้ขั้น เอ แอล อี ทุกตัวเนี่ย น่าจะช่วยได้ ช่วยได้เยอะอ่ะ เออ นะครับ เพราะ เอ แอล อี มันจะได้ตีแบบกระจายไง อ่า ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ ตอนนี้ได้อยู่ ตายไม่ได้อยู่โอ โอเค นะครับ ก็เหลือแต่ลาวาใช่ไหม ถังกรดนะครับ อ่า โอเค โอเค อีกนิดนึง อีกนิดนึง จะได้แล้ว อีก สองร้อย อ่า โอเค อัพไปก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ พี่คิดว่าไม่มีอะไรน่าห่วงแล้วนะ เออ นะครับ เดี๋ยวพี่จะตัดไป wave สัก สามสิบสี่สิบ ให้ดูแล้วกันนะครับ ระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นอกจากฟาร์มตังแล้วก็อัพตัวไปนะ โอเคฮะทุกคนตอนนี้นะครับพี่ก็มาถึง wave ที่ สี่สิบเก้า แล้วนะ บอกเลยว่าตั้งแต่เราสามารถอัพขั้น แอล อี ของ Titan Bunny Cameraman ได้นะครับ นอกนั้นก็คือชิลเลยนะ พี่เปิด auto skip มายาวๆเลย เออ นะครับ ก็น่าจะชิลมากเลย เออ ตอนแรกพี่ไม่คิดว่าตัว Battle Pass จะเก่งขนาดนี้นะครับ แต่ก็เก่งมากเลยนะ แล้วดูวง แอล อี อ่ะ โคตรไกลนะครับ เออ แล้วก็กว้างมากด้วยนะ ไกลไม่พอแถมกว้างนะครับ อืม ถือว่าได้อยู่นะ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่แล้วมีตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ เออ ลองเล่นทีมตามพี่ได้นะครับ ทีมนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ สำหรับใครที่แบบมีงบจำกัดนะครับ ก็ถ้าดีที่สุดก็เปลี่ยนตัวฟาร์มดีกว่า พี่ว่าเป็นซานต้าดีกว่านะครับ เพิ่มงบนิดนึงนะครับ อ่า ไปซื้อซานต้ามาเล่นน่ะ เออ น่าจะชีวิตสบายกว่านี้นะครับ และก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Challenge Nightmare ของเรา โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับ ไป เราก็กลับมาที่ล็อบบี้เรียบร้อยแล้วนะ Challenge นี้นะครับ ก็ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยและ อี พี แรกของเราไม่แตกนะครับ เย้ บ้านไม่แตกนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์นะ เออ ถือว่าดีนะครับ แหม เกือบเสียตังค์แล้วล่ะ ก็ทีมนี้ถือว่าใช้ดี เอ้ย ใช้ได้นะครับ เรามีตัวแบกก็คือ Titan Bunny นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมันตีทะลุด้วยไงนะครับ มันก็เลยเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะดีนะครับ แถม ที เอส ตั้ง สี่หมื่นสองพันห้าร้อย เลยนะ เออ นะครับ ก็น่าจะเยอะพอสมควรนะนะครับ แล้วก็เจ้าแซนตี้ทีวีแมนเนี่ยพี่ไม่ได้ใช้เลยนะ เพราะว่าไม่รู้นะครับว่ามันสร้างกำแพงแล้วมันดียังไง พี่ก็เลยไม่ได้ใช้นะ แถมเลือดแค่ สองแสนห้าหมื่น เองนะครับ อืม เรื่องหลังนี่เลือดเป็นล้านแล้วนะครับ สองแสนห้าหมื่น นี่เอาไม่อยู่นะ ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ตัวแบกตัวหนึ่งของเราก็คือพี่คิริโตะของเรานะ ตัวต้นเกมนี่คือสำคัญมากๆนะครับ เอามาเป็นตัว อ่า รับหลับก็ได้นะ เพราะว่าเจ้าไททันบันนี่เนี่ยมันไม่สามารถการหลับได้นะครับ ก็ให้เจ้าตัวนินจาเนี่ยมารับการหลับแทนเรา เออ หรือว่ารับสตันแทนเรานั่นเองนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคน อี พี หน้านะครับ ถ้าใครอยากให้มีก็ขอคนละไลค์นะครับ ขอคนละกำลังใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการ อ่ะ พี่ก็จะพูดซ้ำทำไมวะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่นั่นเองนะครับ ถ้าให้กดแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
Audio Jungle.